I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทาง YouTube Channel ของผมกุ้ยช่ายซ้ายตรงที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวนะครับมาชวนแฟนมวยพูดคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับมวยตู้ที่ผ่านมามวยตู้สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีนักมวยหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าฟอร์มเด่นมากๆเลยนะครับเขาชกในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรช่องอมรินทร์นะครับนั่นก็คือนักมวยคนนี้เลยครับ สำหรับทางด้านเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะครับแน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาแน่นอนนะครับเพราะว่าชกในศึกในสายเกียรติเพชรมานานพอสมควรแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยอยากที่จะมาชวนแฟนมวยพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าฟอร์มการชกอย่างนี้ของทางด้านเอกวายุเนี่ยไฟต์ต่อไปควรจะเจอใครแน่นะครับต้นเหตุเนี่ยมันมาจากเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับนะฮะผมได้ทำการไลฟ์สดไปก็มีแฟนมวยเนี่ยมาชวนคุยกันในเรื่องของเอกวายุกันเยอะทีเดียวนะครับผมก็เลยนำประเด็นนี้นะครับหยิบออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับแฟนมวยทาง YouTube สักหน่อยนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับทางด้านนักมวยคนนี้นะครับอย่างเอกวายุผมมีข้อมูลวิเคราะห์มาด้วยนะครับกับการที่เขาจะต้องเจอกับซื่อสัตย์แป๊ะมีนบุรีเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันมันเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมาพูดคุยกันครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอเท้าความนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับเอกวายุเนี่ยเป็นนักมวยจากกรุงเทพมหานครนะครับปีนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับนะก็ต่อยมวยมาเนี่ยค่อนข้างที่จะประสบการณ์เนี่ยโชคโชนทีเดียวนะครับโดยล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็เขาก็สามารถนะครับที่จะถล่มเอาชนะทางด้านโชคดีนะหนุ่ยกาแฟโบราณนะครับหรือว่าโชคดี พี เค แสนชัยมวยไทยยิมไปได้นะครับแบบเด็ดขาดนะด้วยฟันศอกนะครับจนทำให้ทางด้านโชคดีเนี่ยโอ้โหมีแผลแตกนะครับแล้วก็แพ้น็อกไปครับถือว่าเป็นชัยชนะที่สวยหรูแล้วก็งดงามมากไฟต์หนึ่งนะครับในชีวิตการชกมวยของทางด้านเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะครับหรือว่าชื่อเก่าเขาเนี่ยก็คือปอวังหินครับทำให้หลังจากที่จบไฟต์นี้เนี่ยโอ้โหแฟนมวยก็ถามกันเข้ามาพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโลกโซเชียลนะทางเพจของป่าชุนนะครับ นะใครที่ได้ฟังป่าชุนแล้วเนี่ยนะก็ก็น่าจะทราบอยู่พอสมควรแล้วว่ามันมันเป็นไป มีความเป็นมายังไงนะครับกับการชกเอกวายุกับซื่อสัตย์นะแต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดคุยหน่อยนะครับหลังจากที่รับการชูมือครับอย่างที่ผมกล่าวไปก็คือนะครับมีกระแสในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับนักมวยคนนี้นะครับก็คือเอกวายุนะครับว่าไฟต์ต่อไปควรจะเจอใครเกิดคำถามครับว่าเอ๊ะแล้วเป็นไปได้ไหมในการที่จะต่อยกับแชมป์ช่องเจ็ดนะครับแล้วก็นักมวยที่มีฟอร์มฮอตสุดๆอีกคนหนึ่งในชั่วโมงนี้นะครับอย่างทางด้านซื่อสัตย์แป๊ะมีนบุรีเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหผมก็ได้ฟังมานะครับก็น่าจะฟังพร้อมๆกับแฟนมวยอีกหลายๆคนนะทางรายการมวยไทยเกียรติเพชรนะครับป๋าชุนเนี่ยก็ได้ตอบคำถามแฟนมวยนะครับว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เอกวายุเนี่ยจะเจอกับซื่อสัตย์ ก็ต้องบอกว่าป๋าชุนเนี่ยก็เลี่ยงตอบนะครับ แล้วก็เหมือนกับมีคำตอบออกมาประมาณว่าพี่แป๊ะมีนบุรีนะครับนะผู้ดูแลของทางด้านซื่อสัตย์เนี่ย ก็ได้ออกมาคือมีการถามไถ่กันไปแล้วแหละว่าเออเป็นไงจะให้ต่อยกับเอกวายุอะไรอย่างเงี้ย พี่แป๊ะเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่อยากที่จะให้ซื่อสัตย์ ชกด้วยนะครับเพราะว่าเอกวายุเนี่ยเก๋าด้วยนะฮะเก๋าอะไรประมาณนี้คือแบบกลัวว่าเดี๋ยวซื่อสัตย์เนี่ยนะขึ้นไปแล้วก็จะแบบคือทำผลงานออกมาได้ไม่ดี เรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้พูดเองเออเองนะครับนะผมได้ยินมาจากปากของทางป๋าชุนนะครับใครไม่เชื่อก็ลองไปดูในเพจของของมวยไทยเกียรติเพชรได้นะครับในรายการที่จัดกับกุมารดำนะฮะก็มีในช่วงนึงเนี่ยช่วงกลางๆของการไลฟ์สดเนี่ยก็มีแฟนมวยถามเข้ามาว่าเออเป็นไงครับป๋าเอกวายุต่อยดีขนาดนี้มีโอกาสจะเจอกับซื่อสัตย์ได้ไหมนะป๋าก็ตอบไปแล้วนะครับว่าพี่แป๊ะมีนบุรีเนี่ย ยังไม่พร้อมนะครับที่จะให้ทางด้านเอกวายุนะครับนะเจอกับซื่อสัตย์นะเด็กในความดูแลของเขาในเวลานี้ครับนะแฟนมวยก็ถือว่าน่าเสียดายพอสมควรนะครับเพราะว่า น้ำหนักตัวอะไรพวกนี้เนี่ยก็พอๆกันเลยถือว่าถูกคู่พอสมควรนะถ้าถ้าเราเป็นแฟนมวยในโลกโซเชียลเนี่ยประกบเนี่ยก็ต้องคิดว่าเออมันน่าดูนะพี่กุ้ยช่ายมันน่าดูนะครับป๋ามันน่าดูนะครับพี่แป๊ะไม่ลองดูหน่อยแล้วเอกวายุก็คือไม่ได้ว่าแบบเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เก่งในระดับหนึ่งแหละนะครับไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะไม่เก่งเนี่ยเขาคงมายืนอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะผมก็อยากจะมาแสดงทัศนะส่วนตัวของผมหน่อยแล้วกันว่า เอ๊ะมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในรุ่นประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะว่ามันมีคำกล่าวคำหนึ่งของป๋าชุนนะครับในรายการมวยไทยเกียรติเพชรเนี่ย ป๋าชุนบอกว่า อยากที่จะให้ทางด้านเอกวายุนะครับปล่อยน้ำหนักขึ้นไปเจอกับตัวดีๆหน่อย นะครับตัวดีๆเนี่ยเห็นป๋ามีมีตัวเลือกประมาณว่าฟ้าเป็นหนึ่งอะไรพวกนี้นะฮะเพชรอะไรพวกนี้อยู่ใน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 คำพูดตรงนั้นด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันหน่อยว่าในรุ่นพิกัดประมาณนี้เนี่ย เอกวายุพอที่จะเจอกับใครได้บ้าง ไปดูกันที่คนที่หนึ่งเลยครับอันนี้ผมไม่ได้เรียงความมากน้อยอะไรตรงไหนนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับข้อมูลหลังจากนี้เป็นแค่ทัศนะส่วนตัวของผมนะครับนะก็อยากจะมาชวนแฟนมวยคุยเฉยๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงลองส่งข้อความมาคุยกันครับ คนแรกเนี่ยนะก็มีแฟนมวยประกบขึ้นมานะครับบอกว่าอยากจะให้เจอกับเพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อยครับนะก็ตอนผมไลฟ์สดอยู่เนี่ยก็มี พี่ๆนะหลายๆท่านนะครับก็ก็พูดมานะน้องพี่ๆน้องๆหลายๆท่านแต่ว่าผมไปดูข้อมูลของเพชรไพลินแล้วเนี่ยนะครับเพชรไพลินเนี่ยต่อยน้ำหนักสูงสุดตอนนี้นะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดไม่สูงสุดหรอกก็เหมือนกับต่อยช่วงหลังเนี่ยก็อยู่สักประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะแต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าไม่ตรงกับคำกล่าวของป๋านะที่บอกว่าอยากที่จะให้เอกวายุเนี่ยปล่อยขึ้นไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะเท่ากับว่าเพชรไพลินเนี่ยตัดไป ส่วนคนต่อมาครับชายล่าโอ้ชายล่าเป็นไงก็ถือว่าถ้า เรามองกันในมุม ปกติเนี่ยที่ไม่ได้ดูอะไรลึกมากนะครับชายล่าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงอะไรต่างๆแต่ทว่าครับน้ำหนักของชายล่าเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเขานู่นเลยนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะถือว่าปล่อยๆก็มากกว่ากันพอสมควรเป็นมวยก็เหมือนกับ เริ่มที่จะกลายเป็นมวยคนละรุ่นไปแล้ว อ่าชายล่าก็อาจจะตกไปนะครับเพราะว่าในเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับ ส่วนคนต่อมาครับฟ้าเป็นหนึ่ง อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นช้อยที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าอยู่ในข่ายของที่ป๋าเนี่ยพูดด้วยแล้วฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยฟอร์มช่วงหลังก็ใช้ได้ด้วยนะครับนะอ่าไม่ได้ใช้ได้นะดีเลยแหละนะครับชนะบุญหลงโดยฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยต่อยน้ำหนัก ได้ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยเห็นเขาต่อยได้หมด มันก็สอดคล้องกับคำกล่าวของป่าชุนนะครับที่บอกว่าอยากที่จะให้อ่าอ่าเอกวายุเนี่ยปล่อยน้ำหนักไปหน่อย ถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะฟ้าเป็นหนึ่งกับทางด้าน อ่าเอกวายุ ความเก๋ากระดูกมวยพอกันครับนะฮะชื่อเสียงประสบการณ์พอกัน นะฮะที่สำคัญเนี่ยมวยในศึกในสายเดียวกันถือว่าจัดไม่ยาก นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะที่น่าสนใจอันนี้ทัศนะส่วนตัวนะครับย้ำอีกทีกลัวเดี๋ยวจะมีคนดราม่านะครับนะ ส่วนคนต่อมาครับปืนกล ชำนินาบอนหรือว่าปืนกลไดมอนด์เก้าแปด คนนี้เนี่ยก็ถือว่าฟอร์มจัดจ้านมากนะครับฟอร์มหลังไฟล่าสุดเนี่ยพลิกเอาชนะเพชรรุ่งเรืองไปได้แบบโอ้โหสุดมันเลยทีเดียวนะครับและทีนี้เนี่ยมาดูน้ำหนักตัวหน่อยว่าเป็นยังไง เพชรอ่าสำหรับปืนกลเนี่ยต่อยล่าสุดก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีเลยแหละนะอ่าฝีมือเราอาจจะมองว่าปืนกล นะครับอาจจะดูคล่องแคล่วว่องไวดีกว่าแต่อย่าลืมว่าเอกวายุชั่วโมงนี้เนี่ยก็พร้อมสู้ทุกคนครับ หรือว่าจะเป็นคนนี้ก็ได้ครับเพชรรุ่งเรืองอ๋อตึกแดงนะครับนะเพชรรุ่งเรืองก็เพิ่งต่อยกับปืนกลไปแต่ว่าฟอร์มหลังเนี่ยก็คือไม่ดีนะครับก็คือแพ้เนี่ยแหละ ผมดูว่าเขาลดน้ำหนักเยอะครับไฟล่าสุดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะกรอบเกินไป จะเป็นไปได้ไหมที่ถ้าสมมุติว่าคู่นี้ได้เจอกันอันนี้สมมุตินะครับ ถ้าได้เจอกันเอกวายุปล่อยไปหน่อยนะครับสักหนึ่งร้อยยี่สิบนะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วน ทางด้านเพชรรุ่งเรืองเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสามได้ไหมนะขอสักสองปอนด์ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีครับนะถือว่าเป็นคู่ที่ดี ไปกันที่คนต่อไปหน่อยครับนะฮะเพชรส่วนสร้างมัญจา คนนี้เป็นไงโอ้โหชื่อชั้นกระดูกมวยอะไรต่างๆเนี่ยดูดีมากน้ำหนักก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดประมาณนี้อยู่แล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าต่อยกันได้ครับต่อยกันได้เลยนะฮะแต่ว่า อืมผมไม่ค่อยเชียร์นะอาจจะ คือคู่นี้อาจจะแบบเป็นมวยฝีมือนะครับเอกวายุก็เป็นมวยเชิงรับอยู่แล้วอาจจะไม่ค่อยสนุกนะครับแต่ว่าแฟนมวยคิดเห็นอย่างไรก็ลองส่งข้อความมาส่วนคนต่อไปครับคมเพชร <laughs> นะฮะอันนี้นี่ผม คิดเองเออเองนะ ถ้าคมเพชรเนี่ยต่อยสักหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะคมเพชรต่อยสักหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็เป็นเอกวายุสักหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ย ถือว่าเป็นคู่ที่โอเคเลยนะ นะครับอย่างที่บอกว่าเอกวายุประสบการณ์นะฮะใช้ได้เลยคมเพชรนี่ก็แต่ว่าเหมือนกับเขาจะมีรายการกับพระจันทร์ฉายนะใช่ไหมฮะ นะครับ เป็นไงคู่นี้ครับก็สอบถามกับแฟนมวยดีกว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าจัดได้ก็ก็ดีครับแต่แต่ว่าต้องต่อน้ำหนักกันเท่าไหร่นะฮะถึง ถึงจะมีราคาเล่นเพราะว่าคมเพชรเนี่ยเขาก็ขึ้นระดับพระจันทร์ฉายอะไรอย่างนี้ไปแล้ว นะครับก็ต้องมีคำถามแล้วครับว่าต้องต่อกันกี่ปอนด์หรือว่าอะไรอย่างนี้นะแฟนมวยเห็นว่าไงครับคู่นี้นะก็ลองคอมเมนต์มานะครับส่วนคนนี้ครับเพชรสมานก็ถือว่าเป็นคู่ปรับเก่านะเพราะว่าเอกวายุเนี่ยเคยแพ้เพชรสมานมาแล้วนะครับเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนนะหกสองนะเป็นไงครับคู่นี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับครั้งก่อนเนี่ยเขาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับถ้าเจออีกเป็นไงครับเพราะว่าเพชรสมานฟอร์มหลังก็ไม่ค่อยดีนะฮะฟอร์มหลังก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ตัวเลือกสุดท้ายนะครับที่ผมเอามานะฮะ ก็คือคนนี้ครับบุญชนะนายกเอท่าศาลาฟอร์มล่าสุดเนี่ยต่อยกับจักรดาวไว้หนึ่งร้อยยี่สิบพอดี นะครับหรือแม้กระทั่งจักรดาวเองก็ก็ตามนะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นคู่ชกที่ที่น่าจะเจอได้นะเอกวายุเนี่ยเคยต่อยกับจักรดาวมาแล้วแล้วก็เคยชนะจักรดาวมาแล้วนะลองเจอบุญชนะดูไหมครับเพราะว่าบุญชนะเนี่ยก็เพิ่งต่อยชนะจักรดาวมานะครับที่ใต้นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถือว่าเป็น ทัศนะส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวก็แล้วกันนะครับนะวันนี้เนี่ยอยากจะมาชวนคุยเฉยๆนะอยากจะมาชวนคุยนะฮะเพราะว่าเห็นกระแสเนี่ยดีเหลือเกินนะสำหรับทางด้านเอกวายุ ผมไปดูข้อมูลย้อนหลังนะของเอกวายุเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มหลังหกไฟต์หลังเนี่ยเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ นะมีชนะก้าวไกลชนะสี่แควนะครับชนะจักรดาวด้วยชนะเพชรสงวนเอราวัณนะครับมาน็อกสู้ศึกล่าสุดเนี่ยโหน็อกโชคดีเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่คือแฟนมวยต้องพูดถึงเลยอะเพราะว่าระดับโชคดีเนี่ยจะไปโดนใครน็อกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมครับไม่ใช่เรื่องง่าย อ่ะแฟนมวยคิดเห็นว่ายังไงครับสำหรับ ในเรื่องราวของเอกวายุคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับร่วมพูดคุยกับผมหน่อยนะครับหรือว่า มีอ่าคนที่แตกต่างจากที่ผมคัดเลือกขึ้นมานะครับอันนี้ก็พูดได้นะคุยได้เพราะว่าอ่ามันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วว่าเอกวายุเนี่ยอยู่กับป่าชุนมาตลอดจัดง่ายอยู่แล้วครับมวยรุ่นนี้แล้วนะอายุยี่สิบห้าเนี่ยเบญจเพสแล้วถือว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับก็อยากจะต่อยต่อยอดมากกว่านะครับข้อเสียของทางด้านเอกวายุเนี่ยก็อยู่ที่ว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยไม่ปล่อยขึ้นไปสักทีทำให้ แฟนมวยก็ถามว่าเอ๊ะต่อยมาขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่จะดังนะครับ ก็นี่แหละก็ย้อนตอบกลับไปนะครับว่าเห็นป๋าเขาบอกนะครับว่า ก็เพราะว่าคุณไม่ยอมปล่อยน้ำหนักไปเจอตัวดีๆนั่นเองนะแต่ว่าในข่ายที่ผมเลือกมาเนี่ย นะครับก็ถือว่าเหมาะสมนะครับมีทั้งเหมาะสมแล้วก็ดีพอใช้อะไรประมาณนี้อ่ะคราวนี้ถามกับแฟนมวยครับอยากจะเห็นเอกวายุต่อยกับใครในไฟต์ต่อไปคอมเมนต์มาหน่อยครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมวยเรื่องอะไรนะครับฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันวันนี้กุ้ยช่ายซ้ายตรงลาแฟนมวยทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.